สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเซลล์ปอยนะคะเต้นรถ MC เก้าสิบเก้า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปอยมีรถเข้ามาใหม่นะคะ มานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ชื่นชอบรถนะคะรถยนต์มือสองนะคะที่คัดเกรดนะคะ วันนี้ค่ะมี Toyota Hilux Revo นะคะตัวนี้เป็นกระบะเกียร์ออโต้นะคะท่านใดที่ตามหานะเกียร์ออโต้คันนี้ไมล์วิ่งมันน้อยมากนะคะ ได้ชมรอบๆคันแล้วนะคะโอ้โหสภาพบอกเลยน้องป้ายแดงชัดๆเลยนะคะน้องป้ายแดงนะคะสวยขนาดไหนนะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Toyota Hilux Revo นะคะตัวนี้ค่ะเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย cc นะคะตัว Z Edition Mid นะคะตัวนี้ตัว Mid นะคะโอ้โหบอกเลยมาทั้งล้อแม็กด้วยนะคะล้อแม็กของเขาเนี่ยตัวนี้ขอบ สิบแปด นะคะหน้ายางก็ สองเจ็ดห้า สี่สิบ นะคะทับ สี่สิบ นะคะหน้ายางนะตัวนี้นะคะบอกเลยนะแม็กแม็กสภาพยังใหม่นะคะยังกริปเลยนะคะตัวนี้ Z Edition ของ Mid นะคะ สองจุดสี่ นะคะท่านใดที่ตามหานะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะนะสเกิร์ตรอบคันแต่งสวยๆแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะคะแล้วได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะรับรองว่าราคาเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆราคาสามารถจับต้องได้แน่นอนนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะในร้านของเราเปิดทุกวันเนาะแปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนะคะสภาพสวยๆกริบๆแบบนี้นะพร้อมที่จะไปชมภายในกันยังคะนี่เปิดออกมาเลย สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเครื่อง สองจุดสี่ นะเครื่อง สองจุดสี่ ดูสีภายในสะอาดสะอ้านมากนะคะภายในสะอาดสะอ้านนะมัลติฟังก์ชันนะคะลูกลงลูกเล่นหน้าจอประมาณ เก้า นิ้วนะคะลูกค้าหน้าจอ เก้า นิ้วเนาะนะคะมาดูในส่วนของเลขไมล์บอกเลยนะคะไมล์วิ่งมาน้อยมากนะคะไมล์น้อยจริงๆนะคะคันนี้อ่ะ นี่ค่ะเลขไมล์นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พั พันเจ็ดร้อยสี่ กิโลเท่านั้นนะคะมือเดียวออกห้างค่ะ ราคาคันนี้นะคะจำหน่ายในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ออกรถ เก้า บาทได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพขอให้มีเอกสารการทำงานที่ชัดเจนแล้วก็ตรวจสอบได้นะคะ ลูกค้านะ คันนี้นะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวไปชมนี้เลยค่ะ ห้องเครื่องรถกันนี่ ไปเลยค่ะ สวยจริงๆนะลูกค้านะได้แบบในหน้าใหม่ด้วยนะคะ สภาพสวยมากเลยนะคะคันนี้สามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ เพราะว่าเขารับประกันต่ออีกนะคะ ที่นี่รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้แล้วว่าเหนือ หมื่น กิโลนะคะ หัวโนหัวน็อกทุกคลิปนะคะ เราจะถ่ายให้เห็นเสมอนะคะ ลูกค้าจะได้ดูนะบางท่านบอกว่าไม่มีโอกาสเดินทางมานะคะ จะได้เห็นรูปรถแล้วก็ ตัดสินใจได้นะคะคันนี้บอกเลยไม่ผิดหวังนะคะไม่ผิดหวังรถเดิมๆห้องเครื่องเดินคามหน้าเดิมไม่มีการเฉี่ยวไม่มีการชนถามว่ามีร่องรอยขีดข่วนมีค่ะนะคะเป็นรถยนต์มือสองมีกันบ้างนะคะคันนี้อยากจะให้พี่ๆทุกท่านได้เอาไปใช้จังเลยนะคะสภาพบอกเลยน้องใหม่ป้ายแดงนะคะแต่ว่าราคา คือราคาห่างกันเยอะนะคะราคา สามารถจับต้องได้นะคะในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทไม่ว่าจะซื้อเงินสดเงินผ่อนนะคะขายค่ะเนี่ยติดต่อได้เลย ศูนย์ แปด ห้า ค่ะ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะที่นี่ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะฝาก Toyota Hilux Revo Z Edition ตัวมิดนะคะ สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ดไมล์วิ่ง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่ กิโลนะคะฝากไว้ด้วยนะคะยังไงฝากพี่ๆทุกท่านเป็นกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปปอยจะลงรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะกดติดตามได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ